ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย ใช้จิตเพ่งคิดภาพกระดูกสันหลังของเราแล้วพูดว่า เส้นประสาททุกเส้นของฉันปกติดีทั่วตัว พวกมันเชื่อฟังฉัน และมีพลังแห่งระบบประสาทที่ยิ่งใหญ่ เพ่งจิตไปที่ปอดของคุณและพูดว่า ฉันกำลังหายใจลึกและเงียบ อากาศเข้าไปในทุกเซลล์ในปอดของฉัน ซึ่งอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์ เลือดของฉันถูกฟอกจนบริสุทธิ์และสะอาด เพ่งจิตไปที่หัวใจของคุณ แล้วบอกว่า หัวใจของฉันเต้นอย่างแข็งแรงและคงที่ และการหมุนเวียนเลือดของฉันสมบูรณ์ แม้กระทั่งที่ปลายแขนและปลายขา เพ่งจิตไปที่ระบบย่อยอาหารของคุณและพูดว่า ท้องและลำไส้ของฉันทำงานอย่างสมบูรณ์ อาหารถูกย่อยและดูดซึม ร่างกายของฉันถูกสร้างเสริมและบำรุง ตับ ไต และกระเพาะปัสสาวะทำหน้าที่หลายอย่าง โดยไม่เจ็บปวดหรือหักโหม ฉันสบายดีอย่างแท้จริง ร่างกายของฉันกำลังพักผ่อน ใจของฉันเงียบ และจิตวิญญาณของฉันสงบ ฉันไม่กังวลเรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องใดๆ มหาปัญญาที่อยู่ในตัวฉัน จะอยู่ในทุกสิ่งที่ฉันต้องการเช่นกัน จักรวาลจะชักจูงพวกมันมาให้ฉัน ประทานทุกสิ่งที่ฉันต้องการมาให้แล้ว ฉันไม่กังวลเรื่องสุขภาพ เพราะฉันสบายดีอย่างแท้จริง ฉันไม่มีความกังวลหรือความกลัวใดๆ ฉันไม่มีความกังวลหรือความกลัวใดๆ ฉันอยู่เหนือความเย้ายวนที่ชั่วร้าย ฉันผลักไสความละโมบ ความเห็นแก่ตัว และความทะเยอทะยานส่วนตัว ฉันไม่อิจฉา ไม่โกรธ หรือเกลียดชังสิ่งมีชีวิตใดๆ ฉันไม่กระทำการใดๆ ที่ไม่เป็นไปทางเดียวกับความฝันของฉัน ฉันมีความชอบธรรม และจะทำสิ่งที่ชอบธรรมเสมอ ทุกอย่างในโลกนี้ถูกต้อง มันสมบูรณ์และกำลังก้าวเข้าสู่ความบริบูรณ์ ฉันพิจารณาเรื่องราวของสังคม การเมือง อุตสาหกรรม จากมุมมองที่สูงส่งเท่านั้น มุมมองทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ดียิ่ง และพร้อมที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพัฒนาเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นเท่านั้น ฉันจะมองดูมนุษย์ คนรู้จัก เพื่อนฝูง เพื่อนบ้าน และสมาชิกในครอบครัวของฉัน ในแบบเดียวกันทั้งหมด พวกเขาล้วนแล้วแต่ดีเยี่ยม ไม่มีอะไรผิดพลาดในจักรวาล ไม่มีอะไรผิดพลาดได้ นอกจากทัศนคติส่วนตัวของฉันเอง ดังนั้นฉันจึงรักษามันให้ถูกต้อง ความเชื่อทั้งหมดของฉันอยู่กับจักรวาล ฉันจะเชื่อฟังจิตวิญญาณและซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่อยู่ภายใต้ตัวฉัน นั่นคือมหาปัญญา ฉันจะค้นหาความคิดที่ถูกต้องในทุกๆสิ่ง และเมื่อฉันค้นพบมัน ฉันจะแสดงมันออกมาในชีวิตภายนอกของฉัน ฉันจะละทิ้งทุกอย่าง ฉันมาเพื่อทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะคิดได้ ฉันจะมีความคิดที่สูงส่งที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับสัมพันธภาพต่างๆ ทั้งกิริยาอาการการกระทำของฉันต้องแสดงออกถึงความคิดเช่นนั้น ฉันยอมให้ร่างกายของตัวเองถูกชี้นำโดยจิตใจของฉัน และฉันยอมให้จิตใจถูกบงการด้วยจิตวิญญาณของฉันเท่านั้น และฉันจะให้จิตวิญญาณของฉันอยู่ภายใต้มหาปัญญาเท่านั้น มีสสารอยู่เพียงหนึ่ง และฉันถือกำเนิดขึ้นจากสสารนั้น และด้วยสิ่งนั้น ฉันคือมหาปัญญา สิ่งนั้นคือมหาปัญญาของฉัน ฉันมาจากมหาปัญญา ฉันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจักรวาล ฉันจะทำตามมหาปัญญา ฉันจะยอมให้ตัวเองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ ฉันจึงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และเป็นหนึ่งเดียวทุกหนทุกแห่ง ฉันคือหนึ่งเดียวกับจิตสำนึกอันเป็นนิรันดร์ ฉันจะจินตนาการเกี่ยวกับตัวของฉันเองในทุกอย่างที่ฉันอยากจะเป็น และสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันจะนึกภาพออก ฉันจะใช้เวลาพิจารณาสิ่งนี้ยึดมั่นในสิ่งนี้ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของฉัน มันคือภาพของตัวฉันที่สมบูรณ์แบบ และกำลังก้าวไปสู่ความบริบูรณ์ ฉันจะรักษามันไว้ให้ถูกต้อง และเชื่อมั่นพลังที่อยู่กับจักรวาลนี้ ฉันจะทำให้ตัวเองคู่ควรกับพลังที่ฉันได้เป็นได้รับ และได้ทำในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันฝึกฝนพลังสร้างสรรค์ พลังทั้งหมดเท่าที่มีเป็นของฉัน ฉันจะลุกขึ้นและก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังและความมั่นใจอย่างเต็มที่ ฉันจะเชื่อมั่นและไม่หวาดกลัวสิ่งใด เพราะฉันเชื่อมต่อกับจักรวาลนี้อย่างสมบูรณ์